ข่าว ค่ายนักเรียนสัมมาสิกขาราชธานี Asoke เตรียมม.1 ค่ายดูตัวนักเรียนสัมมาสิกขาราชธานี Asoke เตรียมเข้ามัธยมศึกษาปีที่ 1 ประจำปีการศึกษาพุทธศักราช 2565 ที่บวรราชธานี Asoke ซึ่งมาจากเด็กๆที่เป็นลูกหลานของศิษย์เก่า มาจากพบเห็นชาว Asoke ผ่านทีวี และกลุ่มที่รู้จักผ่านญาติธรรม หลังจากเด็กๆผ่านการสอบสัมภาษณ์ออนไลน์จากบ้านมาแล้ว ผ่านกระบวนการจากค่ายต่างๆ ซึ่งก็มีจำนวน 8 คน มาเข้าค่ายที่บวรราชธานี Asoke ฝึกฝนเรียนรู้พัฒนาตนเองให้เจริญขึ้น ซึ่งก็ได้กำลังใจจากรุ่นพี่ จากครูผู้ใหญ่ และท่านสมณะสิกขมาศ เพิ่มพลังใจที่จะเรียนรู้และพัฒนาตนเองต่อไป
ที่ดูเหมือนจะยาวนานมากนะแต่เนื่องจากว่ามันเป็นสถานการณ์โควิดหนึ่งก็คือคนที่ปกติไม่ได้ติดโควิดอะไร สองก็คือเด็กที่ต้องอยู่เว้นระยะห่าง และสามก็คือเด็กที่ติดโควิดจริงๆที่เขาจะต้องกักตัวกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องมี ค่ายหนึ่งนะดูตัวเขา นะซึ่ง เด็กปกติเนี่ยมันก็ได้ดูตัว ได้เต็มที่ นะแล้วก็ อยู่ตลอดถึงค่ายที่2ทีนี้ที่เรามี ค่ายที่3ด้วยก็คือเด็กที่สอบผ่านแต่ว่ามีเงื่อนไข กับเด็กที่เว้นระยะห่างกับเด็กที่ติดโควิดแล้วก็ อยู่ในภาวะปกติแล้วเนี่ยก็ต้องมาเข้าค่ายทีหนึ่งในค่ายที่3นี้นะฮะ
วิดีโอวิดีโอ7 วินาที
นะ แล้วก็ มีค่ายที่4ก็คือค่ายสำนึกดีอีกทีหนึ่ง ซึ่งก็จะจบอีกในวัน2วันนี้นะฮะ นะอันนี้ก็คงจะเกิดจากที่สมณสิกขมาศกุรุ ก็ให้กำลังใจเขา นะก็คือให้เขามีจิตสำนึกที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขตัวเองพัฒนาตัวเอง ให้เกิดความเจริญยิ่งขึ้นนะให้เขารู้ตัวว่าเขาที่ผ่านมาเขามีจุดข้อบกพร่องอะไร ก็มาปรับปรุงในค่ายที่4นี้นะก็เด็กเขาก็มีความใจสู้นะ
อาวรณ์อ่อนไหวไร้เหตุผล ไขว่คว้าทะยานอยากมากเลกล